เอามาค่ะเพื่อนๆยายน้อยมาหาเห็ด <laughs> เหมือนเดิม นี่จ้ะลักษณะเห็ดก็จะเกิดน้ำปลาแบบนี้นะคะนี่แต่ดอกมันในใหญ่จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ตะมุตะมิน้อยๆนิดๆพอสิได้แกงอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ เห็ดขมยูคานะคะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ
ใบไม้มัน เพราะว่า
ทีมงานก็มากันหลายคนอยู่นะคะเพื่อน
ก็เคยเห็นดอกว่า
ๆนี่
เห็นดอกนึงน่ะเทียมันสิคืออยู่
ก็เป็นโคกเป็นปลายูคายายน้อยบ่ทันได้ดอกจ้ะเพื่อนๆเห็ดก็ได้ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เป็นติแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินพวกดอกง่ายเนาะบานนี่ก็
นี่จ้ะ
กันไป คือ
ดอกเห็ด ก็สิอยู่ประมาณนี้ ตามต้นยูคานี่แหละค่ะเพื่อนๆกกยูคา
เห็ดไผ่เห็ดมันคือว่าจะดูเปียงค่ะ
หมานไผหมานมันล่ะพี่น้องเอ๋ย
ที่สายมีเจ้าอยู่ไสเนาะเจ้าไม่ขึ้นอยู่ที่ไหนเนาะ
นี่
มีเจ้าอยู่ไสเนาะ
หนึ่งหมู่ หมูน้อยๆนี่ เดี๋ยวตัดตีนมันก็นะคะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าให้เก็บแล้วให้ตัดตีนพร้อม
ตัดตัว
<laughs> น้อยบ่ค่อยได้ตัดดอก เก็บแล้วทิ่มใส่อย่างเดียวขี้ดินไปปนกันอาญะอยู่ หมดโอ้ยหมด
ตัดมันก็ตัดบ่หมดดีปานใดดอก
นี่จ้ะ
อืม
เห็ด
สีเห็ดกับสีอันนี้ก็พอกันกัน
สีเห็ดกับสีใบไม้โอ้ย มันพอปานกันเลยจ้ะเพื่อนๆมันก็เลย แนมบ่ค่อยเห็นโอ้นี่หนึ่งดอกเห็นอีกละ
ป้านี่มันสิ
แต่ว่าปลานี่ทรงมีเห็ดกว่าปลาเมื่อกี้อยู่
ป้าพุ่นอยู่เด้ ป้าเข้าไปบางหันได้จักดอกได้สองดอก
นี่ เห็ดขมยูคา นะคะเพื่อนๆยายน้อยก็บ่ได้เอาไม้เซลฟี่ติดมานำ โอ้โอ้ตายแล้วหงายท้อง อาศัยบ่ได้เด้อตัวนี้ บ่สิอาศัยอันนี้แน่ก็ได้ <laughs>
เอาเสียงลงลงไปใส่อีก
จักสิพาไปไส
นางบอกเรื่องนางนางบอก เดี๋ยวนางกับพาเขาไป
ฮะ
เป็นไดลง
ต่อมาก็บ่เจออีก โอ้ย
ถอดแว่นก็บ่เห็นหงดอกค่ะเมา
มันก็อัน มีอยู่ล่ะป้านี่ก็ได้ลงไปหันเนียงก็ได้
ป่านี่มันสิพอมีอยู่แต่เราต้องใช้พิจารณา
เพิ่นว่าเพิ่นย้ายหมอง
เนี่ยง่ายเข้าไปข้างในพุ่นละมั้ง
เอออันหมองเพิ่นจำหมองเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาบ่ได้เอื้อนบอกให้ไปหมองเก่าเพิ่นพ่อใหญ่พ่อเมียนี่เพิ่นได้หลายอยู่ เพิ่นบ่มีคนนี้ ขึ้นว่าออกของคุณถ้าไปนี่รถปิกอัพไปบ่ได้ไปได้แต่มอเตอร์ไซค์
โอ้
เข้าไปได้เข้าไปได้ค่ะ
ย่างบ่ ทางมันแคบเตี่ย มันจะเพื่อนๆดอกเห็ดก็ได้
มันเสีย
ตะมุตะมิขนาดเลยดินี่
เลยเห็ดแล้วก็
บ่ทัน ได้พ้อดอกเห็ด
จูมมันขึ้น กันจูมมัน
งามๆคือหมู่ดอก
ยางหลายๆ
สอบถามผู้ใดนั่นสอบถามอียศบ่
สอบถามผัวเมียเขาคนนั้น
บ่พูดถึงว่าอันยายยุ่นไหม
เขาก็บอกอยู่
ยุงกะปรากฏว่ามียุงอยู่เด้
มันอยู่ป่าอยากจะหาแต่ว่าหาไปเย็นๆ
หาไปเห็นไป
แต่ว่าเข้าไปเขา
มันดอกน้อยมันเลยบ่เห็นเนาะ
มันสีมันคือกันกับอันนี้
อู้พอแล้วพอแล้วพอแล้ววันนี้โอ้ยวันนี้สองดอกเบ้อเร่อเลย นี่ สองดอกบากไงค่ะเพื่อนๆบัดนี้ <laughs> ดอกใหญ่ได้สองดอกนะคะเพื่อนๆ
ฉันเห็นดอกนึงบานก็เยอะก็เยอะ
มันก็บ่ทันได้เห็นดอกบาน
นี่เนาะอันนี้มันบ่
ตัดตีนกันค่ะเพื่อนๆ นี่
พูดน่ะได้ดอกบักงามมันบ่
นี่
เอาโพดเอาโพดเอา
ดอกใหญ่แล้ว
นี่ก็ได้
เห็นแล้วจ้ะ
พ่อเป็นหมู่หมู่อยู่
เขาสอนถ่ายรูปน้อยๆน้อย
ฮะ ฮะ
เอาเห็ดตั้งไว้บัดนี้เอากล้องตั้งไว้บัดนี้เฮาก็ไปยืนแบบคล้ายๆเฮายืนเอาเห็ดตั้งห่มแหม
โอ้
เห็นว่าที่เขาสอนถ่ายรูป
เห็นอยู่
นั่นแหละเฮ็ดแบบนั้นคนงึดเนี่ย
แต่ว่ายังบ่ทันได้เรียนรู้การวิธีเฮ็ด
โอ้ร้องเห็นน้องเฮ็ดตัว
ฉันบ่ได้เป็นอันคนสร้างคอนเทนต์คือเขา
อ๋อ
ฉันเฮ็ดแล้วฉันบ่มีเวลาฉันเลยบ่เอา
คอนเทนต์ก็อัน ให้หมู่เห็นก็ได้ดอก
ตาดู
ไป ลองไปเก็บเห็ดเอาดอกเห็ดเป็นกลุ่มแล้วว่า
ได้หลายงานเขาเอากล้องตั้งเลย
ย้ายฐานแล้วค่ะเพื่อนๆโคกนี่บ่ใครมีเห็ด ย่างสามแถวสี่แถวพ้อหนึ่งดอก บ่ทันได้พ้อเป็นนานจ้ะเพื่อนๆ เพิ่งได้เห็ดยังบ่ทั่วก้นตะกร้าย่านเห็ดลอดตะกร้ากะพองตะกร้ากะห่างห่าง <laughs> เจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ สองดอก ตะมุตะมิ โอ้โอ้ งาม เอาจ้ะ ยายน้อยสิพาเก็บ จ้า เดี๋ยวยายน้อยเก็บเอาเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ